สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เมย์ก็อีมีไอเดียค่ะไปตลาดปัฐวิกรณ์เนาะเพราะว่าเมย์เห็นผู้อื่นเข้ารีวิวกันแล้วเป็นตาไปจัง เขาว่าไปห้ายังก็ล่ะ เสื้อผ้าแบรนด์เนมมาตีในราคา5บาทที่ว่ามันเป็นกล่องใหญ่ๆนะ เมย์ไปห้าเบิงเพื่อเมย์ได้ชนุกชาแนลเด้อเนาะ แล้วก็อีไปเบิงกางเกงจักโตหนึ่ง วังก่อนนะเนี่ยเมย์เคยไปมาแล้วแต่ว่าเมย์บ่ได้เพราะว่ามันบ่มีไซส์เมย์แล้วเมย์อีลองไปเองไหมมือนึงว่ามันอีได้บ่แล้วมื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์นำแดดแจงจังปางแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อว่าเมย์อีได้มาบ่ชาแนลในราคา5บาท สู้ค่ะ เป้าหมายของเมย์เป็นกองนี้นะคะท่านผู้ชมคะ นี่เลยตัวละ10บาท เบิ่งไหมของดีๆทั้งนั้นเลยดู ซื้อไปให้เด็กน้อยใส่อะดูนะ มีแต่ของดีๆแต่ถ้าของใหม่ๆเลยนะ แต่เขาเอามาขายเป็นของมือสองนะคะ ดูดิ มีแต่ตัวงามๆเลย เดี๋ยวเมย์ขึ้นไปเลือกอยู่ข้างบนเนาะ โอ้ยท่านผู้ชมค่ะกลับแล้วค่ะ ได้มาสำนี้ ที่เป็นลมฮอนไลน์ จะไปเจอกันที่บ้านเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมย์เพิ่งกลับมาจากตลาดปัฐวิกรณ์สดๆร้อนๆเลยค่ะ มื้อนี้แดดแฟงต่างๆแล้วมันฮ้อนหลายท่านผู้ชม เมย์ได้เสื้อผ้ามาทั้งหมด4ชุดนะคะ ที่เป็นกางเกงตัวนี้เนาะตัวละ10 บาท เนี่ย มันยังเป็นของใหม่อยู่เลยค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งเอาปลายอ้อมเมื่อกี้เนาะ เนี่ย เมย์ก็อีใส่กับตัวนี้ไม่ได้เสื้อกั๊กมาเนาะเพราะว่าตามห้ามาเฮิ่งแล้วมันอันนี้ตัวใหญ่แล้ว นี่ท่านผู้ชม มันก็เข้ากันเนาะตัวละ10 บาทคือกันค่ะ นี่ เสื้อกั๊กนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ยูนิเลดี้บอกก่อน คือยังใหม่อยู่เลยอะดูสภาพก่อนเด้อ ยังใหม่อยู่เลยค่ะท่านผู้ชม นี่มันก็อีมีนี่เนาะ ยังใหม่อยู่เลยแต่ว่ามันก็ ใส่สบายๆนะ เราก็จะได้ของยูนิโคลนะคะมาอีกตัวหนึ่ง ค่ามัน พอดีขนาดค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิ่งนะ ใหม่กิ๊บเลยค่ะใหม่มากเลยนะคะ จีจี ตัวนี้เมย์น่าจะใส่แบบเอวรวมๆนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ได้เป็นเสื้อ ตัวนี้นะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะท่านผู้ชมคะเอามาซักจักหน่อยเนาะแล้วก็เป็นของใหม่ค่ะท่านผู้ชมคือมันอยู่ในกล่อง10 บาทก็จริงแต่ว่ามันเป็นของใหม่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวบ่มีตำหนิเลยค่ะเฮีย เฮีย เฮียไม่กิ๊บเลยค่ะท่านผู้ชมคะเมกาว่าเวลาที่เราเอาไว้เป็นเสื้อคลุมนะคะท่านผู้ชมคะเฮีย โหได้แต่ของดีๆเลยถ้าเราเลือกดีๆเขาไปได้ของดีๆนะคะท่านผู้ชมคะ ภารกิจของเมย์เนาะเมย์อยากไปได้ชาแนลมันบอกแต่เมย์รู้สึกว่าเมย์อีต่อสู้กับกล่องบักใหญ่บ่ไหวค่ะแล้วอากาศมันก็ร้อนหลายค่ะท่านผู้ชมคือแบบ อีเป็นลมนะนั่งอยู่อีเป็นลมนะแบบโอ้คือมันเอาให้ว่ามื้อนี้ฝนมันก็บ่ตกเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเวลาประมาณเนี้ยฝนมันตกแล้วเนาะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะมีไปแล้วเด้อสาธุเมย์ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะมีความสุขหลายๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำๆรวยๆเดินทางไปทิศปัจฉิมทางซีก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออยู่ดีมีสุขสุขสุขคนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยเด้อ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 บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ